ก็ในปัจจุบันนะครับเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคนที่เป็นผู้ประกอบการก็ยังไม่ทราบว่าจะต้องดูแลนักท่องเที่ยวเหล่านี้ได้ยังไง มันยังไงเวลาทำครับเราใส่เสื้อเราไม่สามารถช่วยได้ เราต้องประเมินหลายอย่างต้องกดลงไปอีกติดเสื้อติดอะไรก็ไม่ได้ฉะนั้นมันจะเร็วมากก็ไม่ไหวช้ามากก็ไม่ดีตามปกติแล้วโรคฉุกเฉินหรือกรณีฉุกเฉินต่างๆเนี่ยครับ ความสำคัญของมันคือการที่เขาจะมีชีวิตรอดหลังจากการช่วยชีวิตเนี่ยนับเป็นนาทีนะครับเรียกว่า golden minute หรือ ทุกนาทีมีค่านั่นเอง
พนักงานโรงแรมทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นเครือข่ายนะเป็นด่านหน้าของระบบการแพทย์ฉุกเฉินนะถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้ ลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บหรือ มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้องหรือถูกวิธีก็จะมีผลเสียเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ
สามเหลี่ยมนะฮะ เวลาพันออกไหมเอายกได้แค่ไหนนะ ขึ้นอย่างก็ลงอย่างนั้นตัวต้องตรงอย่างเองตัว
ปัจจุบันเรามีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำการช่วยชีวิตนั่นคือการมีเครื่อง AED ซึ่งถ้าเราสามารถฝึกใช้เครื่อง AED ร่วมกับการปั๊มหัวใจที่ถูกต้องนั้นจะทำให้โอกาสรอดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พบผู้ป่วยอยู่ชั้น แปดครับห้องแปดหนึ่งหกครับ โพสต์ปีนครับ คนหนีแค่นี้ผมถอย
ในระยะยาวนะครับ ทางฝ่ายบริหารก็ได้เล็งเห็นว่าในส่วนของการ training แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ทันสมัย เราก็จะจัดหาอุปกรณ์ที่ทันสมัยเข้ามาเพื่อที่จะสามารถช่วยเหลือลูกค้าของเราที่เข้ามาพักกับเราเนี่ยในในเครือของ AETAS ทั้งหมดนะครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์จริงเขาจะได้ทราบว่าเขาจะต้องดูแลแล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างไรในเบื้องต้นก่อนที่จะถึงมือหมอนะคะ
มีบาดแผลมีข้อมือขวา มีแผลแตกที่ศีรษะ เราจะเคลื่อนย้ายขึ้นมานะครับใน
ทางโรงพยาบาลเนี่ยสามารถที่จะ ให้การช่วยเหลือผ่านทางการสื่อสารผ่านทางออนไลน์หรือโทรศัพท์ในระหว่างที่รถพยาบาลยังไปไม่ถึงได้โดยที่เรามีการติดต่อสื่อสารตลอดเวลาคนหน้างานซึ่งก็นับว่าหลังจากที่เราได้เริ่มทำมาเนี่ยครับเราพบว่ามีเคสที่รอดมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับเราจะพยายามที่จะขยายขอบเขตของการสอนเนี่ยของการให้ความรู้เนี่ยไปในผู้ประกอบการให้มากขึ้นเพื่อที่จะให้เราได้ช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในบ้านเราและได้รับการเจ็บป่วยได้ครับในอนาคตได้ดีขึ้นนะครับ
คลาสนี้สอนให้เราว่าเราจะทำอะไรเราต้องตั้งสติ แล้วก็เราจะต้องประเมินสถานการณ์ก่อนที่จะไปช่วยผู้อื่น เพื่อให้ตัวเองได้ปลอดภัย
รู้สึกค่อนข้างประทับใจประทับใจมากแล้วก็ คือมันสามารถใช้จริงเพราะส่วนของเราจะ concern กับลูกค้าค่อนข้างเยอะ ซึ่งเคสพวกนี้ถามว่าเรามีโอกาสเจอไหมเราก็มีโอกาสเจอ
เมื่อก่อนเราไม่ไม่ได้รับความรู้ในด้านด้านด้านนี้มาโดยโดยแบบกระชับนะครับทำให้การจัดการของเราอ่ะอาจจะเป็นไปด้วยการล่าช้า
คือเราอาจจะไม่ปฐมพยาบาลแบบมืออาชีพแต่เราสามารถที่จะดูแลผู้ ผู้ป่วย เบื้องต้นเพื่อรอจากทีมงานจากทางแพทย์มา
ก็คือเราได้รับความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ขั้นตอนของการทำ ซี พี อาร์ การใช้เครื่อง เอ อี ดี
ในนามของฝ่ายบริหารนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทีมงานทีมแพทย์จัดอบรม เอส โอ เอส ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากกับพนักงานของเรา
หนึ่งชีวิตที่ช่วยได้ที่ถึงปลอดภัยถึงมือแพทย์ ถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ